คู่แท้ทวินเฟรมของคุณ คือกระจกสะท้อนตัวคุณ เมื่อคุณเยียวยา พวกเขาก็จะได้รับการเยียวยาไปพร้อมกัน นี่เป็นหนึ่งในสัญญาณของคู่แท้ทวินเฟรมที่แท้จริง ความรักของคู่แท้ทวินเฟรมไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยสติปัญญาแบบปกติ มันอยู่เหนือกว่าความรักทั่วไป และมันเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่มีเหตุผล มันถูกเสริมสร้างและชี้นำโดยจักรวาล คุณไม่มีทางเลือก คุณจะต้องรับมือกับมัน ดังนั้นไม่ว่าบางครั้งมันจะดึงดูดใจแค่ไหนก็ตาม อย่าต่อสู้กับมัน รับความรักที่รุนแรงนี้ และโอบกอดมันไว้ แม้ในเวลาที่คุณรู้สึก เหมือนกำลังขึ้นรถไฟเหาะทางอารมณ์ จงเชื่อมั่นในมันต่อไป ทุกอย่างถูกกำหนดไว้ก่อนที่คุณจะมาเกิดที่นี่ รู้ไว้ว่าคุณได้รับการสนับสนุนให้สร้างบางสิ่งร่วมกัน จงศรัทธาในสัญญาของการกลับมาพบกัน และจำไว้ว่าคุณกำลังเผชิญกับความรักที่รุนแรงและสูงสุด ที่เราบางคนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้สัมผัส เมื่อความถี่สั่นสะเทือนสูงสองความถี่รวมกัน พวกเขาจะยกระดับจิตสำนึกของกันและกันให้สูงขึ้น คู่แท้ทวินเฟรม เซ็ก และการรวมกันของวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ เซ็กเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการตื่นรู้ การเข้าใจว่าทุกอย่างทำงานอย่างไรเป็นสิ่งสำคัญ การบิดเบือน การเปิดใจ วัตถุประสงค์ในการกระตุ้นศูนย์เหล่านี้ และไม่มีอะไรเป็นอย่างที่มนุษย์รับรู้ เราจะพูดถึงคู่แท้ทวินเฟรม เซ็ก และการรวมกันของวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกอนุภาคของร่างกายถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้น เพื่อให้การบิดเบือน สามารถล้างความจำของเซลล์และความบริสุทธิ์สามารถกลับมาคืนได้ การรวม ดี เอ็น เอ สร้างการบิดเบือนเพิ่มเติมที่ต้องล้าง และการมีความสุขทางเพศ เป็นส่วนหนึ่งของการกลับมารักตัวเองอย่างเต็มที่อีกครั้ง จากนั้นปล่อยความต้องการทางเพศ เพราะความสัมพันธ์จะพัฒนาไปสู่การเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งกว่าสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาได้ การเชื่อมต่อของสนามพลังงานสองแห่งจากพลังงานและแม่เหล็กที่เล็ดลอดออกมา จากหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ การรวมกันของสนามเหล่านี้ การขยายความปรารถนาภายใน ไม่เกี่ยวข้องกับการขาด ต้องการของมนุษย์ แรงผลักดันในความสัมพันธ์ที่มีจิตสำนึกสูงนั้นลึกซึ้งกว่ามาก และการกระตุ้นที่ใกล้ชิด คือผ่านพลังงาน ความรู้สึก การสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ร่วมกัน และการรวมกันของวิญญาณ นี่คือสิ่งที่วิญญาณที่ตื่นแล้วหลายคนแสวงหา คู่แท้ทวินเฟรมของพวกเขา หรือการรวมกันของวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ความสามารถในการบรรลุถึงการรวมกันนี้ ความรักภายในตนเองจะต้องเกิดขึ้นก่อน เพื่อให้ทุกสิ่งที่พัฒนาภายนอกเกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์ และความศักดิ์สิทธิ์ของแก่นแท้แห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ เซ็กอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นวิธีการเปิดใจ จิตใจ ร่างกาย และกระตุ้นการบิดเบือน อิสรภาพ และความรู้สึกเชื่อมโยงที่แสวงหา เซ็กเป็นสื่อกลางและเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการ เซ็กมีวิวัฒนาการ เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อจิตสำนึกรวมกัน ความบริสุทธิ์ของการรวมสนามของจิตสำนึกนั้น ลึกซึ้งและลึกซึ้งกว่าความต้องการทางเพศของมนุษย์ เพื่อที่จะเปิดใจอย่างเต็มที่ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างเต็มที่ และนี่หมายถึง การล้างการบิดเบือนใดๆเกี่ยวกับเรื่องเพศ คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน จึงจะรักคนอื่นได้อย่างแท้จริง การให้อภัยและการเยียวยาเป็นกุญแจสำคัญ ในการสร้างสมดุลภายในตัวคุณ การเข้าใจว่าเพศ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอย่างไร ทำให้ความสนใจ ไปที่เรื่องเพศและความจำเป็นที่จะต้องเติมเต็มความรู้สึก ความต้องการ ความต้องการของมนุษย์ และทำให้มันเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการ ในการเปิดใจ ให้รู้สึกอย่างเต็มที่อีกครั้ง คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าเมื่อพวกเขาแสวงหาการแลกเปลี่ยนทางเพศ พวกเขากำลังแสวงหาความรู้สึก ความรู้สึกของการรวมสนามของจิตสำนึก สามารถกระตุ้นความรู้สึกเดียวกันได้ แต่มีพลังมากกว่าสิ่งที่ความต้องการของมนุษย์สร้างขึ้นได้ พลังของการรวมสนามอยู่นอกเหนือสิ่งที่จิตใจเข้าใจ การเชื่อมต่อของคู่แฝด เปิดระดับของจิตสำนึก ที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน คู่แฝดและการรวมตัวกันอันศักดิ์สิทธิ์เป็นมากกว่าที่ความคิดของมนุษย์จะเข้าใจได้ เมื่อมีความขาดแคลนใดๆ มนุษย์จะแสวงหาสิ่งเหล่านี้ แทนที่จะปล่อยให้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และเคารพ ในสหภาพเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คู่แฝดมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยจิตสำนึกที่สูงขึ้น เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์และบทบาท สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเติมเต็มช่องว่าง หรือความว่างเปล่าภายในกันและกัน แต่เพื่อมารวมกันผ่านความบริสุทธิ์ของหัวใจ และทำงานร่วมกันจากจิตสำนึกที่สูงขึ้น พลังงานของคู่แฝดสามารถเกิดขึ้นได้ภายในโครงสร้างร่างกายใดๆ และสามารถเกิดขึ้นได้หลายครั้งระหว่างทาง มันสามารถกระตุ้นสิ่งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ภายในคู่ครอง ความหลงไหล การขาดความรัก ความเจ็บปวดภายในทางร่างกาย อารมณ์ที่ไม่ได้รับการเยียวยา มันสามารถจุดไฟแห่งเปลวไฟนิรันดร์ หรือเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ ที่เริ่มต้นการเดินทางของการตื่นรู้ที่ยังไม่ทราบ สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต เพื่อจุดประกายเป็นครั้งคราวตลอดทาง เพื่อนำหนึ่ง เข้าสู่จิตสำนึก ที่สูงขึ้นอีกครั้ง หลายคนไม่เข้าใจว่าคู่แฝดมาที่นี่เพื่อเปิดใจ แต่ไม่จำเป็นต้องมีการทำความสะอาดเซลล์เพื่อให้เกิดขึ้นต่อไป ครั้งต่อไป ที่จำเป็นต้องเปิดใช้งาน พวกเขาจะปรากฏ ในรูปแบบทางกายภาพ เพื่อเปิดใช้งานขั้นต่อไปของการตื่นรู้ของคนคนหนึ่ง และหากการจะอยู่รบกวนในกระบวนการ เร็วขึ้นของวิญญาณนั้นที่เกิดขึ้นจากภายใน พวกเขาจะไปอีกครั้ง เมื่อกลับมาเพื่อบรรลุความบริสุทธิ์ภายในตนเองแล้ว คู่แฝดและคู่หูแก่นแท้ แห่งสวรรค์มีวัตถุประสงค์ร่วมกันอยู่ เหนือความคิดของจิตใจที่จะรับรู้ของมนุษย์ที่จำกัดและประสบการณ์ของมนุษย์สามมิติ ผู้ที่จะมารวมกันกับคู่แฝดอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เปิดใช้งานและตื่นขึ้นอีกครั้ง จะก้าวต่อไปในช่วงเวลาปัจจุบันของการรวมตัวกันของคู่แฝด คู่แฝดแห่งสวรรค์ไม่ได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน พวกเขารวมเข้าด้วยกัน เพื่อเพิ่มและขยายสิ่งที่ทำสำเร็จภายในแล้ว พวกเขารวมกันเป็นสองสิ่งมีชีวิตแห่งแสงทั้งหมดที่นี่ เพื่อทอดสมอ ถือและแบ่งปันแสงและความรักมากขึ้น ความรักของคู่แฝด ไม่จำกัด และไม่สนใจรูปแบบทางกายภาพ ไม่เห็นความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ มองเห็นความสมบูรณ์แบบของทุกสิ่ง รักโดยไม่ขาดหรือต้องการ มันบริสุทธิ์ และเพิ่มขึ้นด้วยการรวมกันของแต่ละคน เราได้ก้าวข้ามความร่วมมือที่จำกัดแบบเก่า เราก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีจิตสำนึกสูงขึ้น ซึ่งวิญญาณจะรวมตัวกันอีกครั้ง ในฐานะความรักอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า จงขยายความต่อไป เปิดใจต่อไป ทำความสะอาดความทรงจำของเซลล์ และโอบรับความงดงามที่คุณเป็น เปิดกว้างและให้เกียรติกระบวนการของคุณอีกครั้งในฐานะเทพ เชื่อมต่อจากภายในและภายนอก และสังเกตการบิดเบือนของคุณเองที่คุณต้องปลดปล่อย ล้าง ความรักคือประตูสู่สวรรค์ของคุณ ทวินเฟรมของคุณคือครู เพื่อน คู่หู และคนรักที่ดีที่สุดของคุณ พวกเขาคือกระจกของคุณ คุณตั้งใจจะอยู่ด้วยกันในชีวิตนี้ สิ่งที่คุณต้องทำคือ เลือกมันและรักตัวเอง พระเจ้าสร้างคนรักที่สมบูรณ์แบบ ให้เป็นเส้นทางสู่สวรรค์ เพราะพวกเขาเป็นตัวกระตุ้นคุณ พวกเขาช่วยให้คุณเข้าถึงความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขมากขึ้น คุณแบ่งปันจุดมุ่งหมายของจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้แต่ง ไมค์เฮอริแกน ฉันคือ คุณคือ พวกเราคือ ความเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกสากล